ที่ 275 ต้นทางจากสถานี กรุงเทพ ปลายทางสถานี ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
ขบวน 275 นะครับกำลังผ่านจุดตัดราชปรารภนะครับข้าจะเข้าจอดที่ สถานีมักกะสัน ตัวรถนั้นออกจากหัวลำโพง ตี 5:55 นาที นนครับเราเห็นแสงไฟจากรถมาแล้ว ฝนก็ตกครับเช้านี้ เสียง ระฆัง ตีดังแล้วก็รอขบวนรถเข้าสู่สถานีครับ GS 4529กรุงเทพปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก
โปรดทราบที่นี่สถานี มักกะสัน ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
บรรยากาศก็ฝนตกช่วงเช้านะครับ ขบวนนี้ก็ใช้รถ ชั้น 3 นะฮะให้บริการ หน้าต่างก็ปิดเกือบทุกบานนะครับเพราะว่าวิ่งไปแล้วฝนสาด รอสัญญาณทาง รู้สึกว่าจะมาเร็วนะครับ ในส่วนของบรรยากาศที่สถานีนะฮะคนก็จะ ไม่มีนั่งนะครับเพราะว่ายังเช้าอยู่ เริ่มสายสัก7 โมงนิดๆเริ่มผู้คนจะเยอะ เพราะว่าต้องโดยสารเดินทางไป หลายขบวนนะฮะที่จะผ่านมาช่วง7 โมงหลัง7 โมงเป็นต้นไปนี่เยอะเลย ในส่วนของป้ายโดยสารนะครับ ขบวน275นี่ถึง6:19 น.แต่จริงๆรถมาถึงก่อนนะครับมาเร็วกว่า แล้วก็เราจะเห็นครับขบวน376 376นี่รังสิตหัวตะเข้นะครับขึ้นตารางไว้ แต่ว่าไม่มีรถ ทำขบวนนะ หยุดเดินไปนานแล้ว แต่ถ้ามีนี่น่าจะดีเลยครับวิ่งจากรังสิตไปที่หัวตะเข้นี่โห เส้นทางจากฝั่งทางเหนือไปสายตะวันออก น่าจะสะดวกสบายแก่ผู้โดยสารมากๆขบวนต่อไปนั้นเป็นขบวนที่384ครับ 6:44 น.เป็นรถคอมมิวเตอร์นะครับรถชานเมือง ส่วนด้านในครับจุดจำหน่ายตั๋วนี่ก็ไม่มีคนนะครับรถยังเช้าอยู่ ส่วนมากก็ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถกันหมดแล้ว รอเวลารถออกครับ รถออกนั้น 6:20 น.ตอนนี้ 6:16 น.ครับรออีก4 นาที สำหรับป้ายตารางเดินรถนะครับก็จะติดไปทั่วเลยทั้งจอเล็ก อันนั้นครับจอใหญ่ จอใหญ่นี่ประกาศตารางอีกแบบหนึ่งครับ จอเล็กก็จะเป็นอีกตารางหนึ่ง สถานะของขบวนรถ ที่275นะครับบอกว่า กำลังจะถึงแต่จริงๆรถถึงแล้ว ก็รอออกนะครับอีก1 นาทีเท่านั้น มาก่อน ก็ต้องรอเวลามาช้าก็ต้องรีบไป เจ้าหน้าที่นี่เตรียมธงเขียวแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีมักกะสันส่งสัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาที่ 275 ปลายทางสถานียางโรงแรมบ้านคลองเล็ง เมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รับส่งคลองคลานหัวหมากเป็นสถานีต่อไป ขอบคุณครับ
16:20 น.ครับออกเดินทางได้ รถเคลื่อนตัวแล้วครับ